แสงนวลจันทร์เป็นพยานในคำสัญญา คืนเพ็ญ2 ปีผ่านมา อ้ายบอกว่าสิฮักยืนนาน เป็นจังได้ มื้อนี้มาลอยแต่งงาน ลืมลาสัญญาฮักมั่น พระจันทร์ได้ยินหรือบ่ พี่น้อง ซ้อมเพลง ซ้อมเพลง <laughs> กราบสวัสดีค่ะ FC พี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ เช้าวันนี้มาพบกันอากาศสดใสนะคะพี่น้อง 17 องศาเนาะ บ้านยายตุ้มเย็นสบายนะคะ วันนี้นั่งอยู่ใน สวนผัก พืชผักสวนครัวนะคะ อากาศเย็นสบายค่ะ ต้นไม้เยอะนะคะ บ้านยายตุ้มนะคะ มานั่งซ้อมเพลงค่ะพี่น้อง ซ้อมเพลงจะไปออดิชั่นวันที่ 6 <laughs> 6 กุมภาสิไปออดิชั่น เอาอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาวันละท่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอาวันละท่อนนะคะ กำลังซ้อมค่ะพี่น้อง จะผ่านไหมนะคะ จะไปสมัครกับยายเจ้ยคนงามเด้อพี่น้องเด้อ สิไปสมัครเป็นแดนเซอร์แถวบีนะคะ แล้วก็จะไปสมัครเป็นนางร้ายนะคะ พี่น้อง จะไปสมัครเป็นนางร้าย โอ้ย คุณแมว <laughs> คุณแมวก็อยากมาเข้ากล้องนำนะคะ พี่น้อง นี่แมวสีส้ม เดี๋ยวให้ดูกัน เขาชื่อส้มนะ ตัวนี้ขยันมาก หมานหมานพี่น้อง ตุ๊กแกเอย หนูเอย หายหมดเลยนะคะ เขาชื่อส้มเนาะ อย่าดื้อ อย่าดื้อ เอาแม่สิหัดร้องเพลง <laughs> เอาอีกรอบนึงนะพี่น้องเนาะ แสงนวลจันทร์เป็นพยานในคำสัญญา คืนเพ็ญ2 ปีผ่านมา อ้ายบอกว่าสิฮักยืนนาน เป็นจังใด มื้อนี้มาลอยแต่งงาน ลืมลาสัญญาฮักมั่น พระจันทร์ได้ยินหรือบ่ <laughs> พี่น้อง อ้าว ซ้อมไว้ ซ้อม เว้าหยอกเว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้องเด้อ อย่าถือเป็นสาระเด้อนะคะ มาพบกับ FC พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านในเช้าวันที่ มื้อนี้วันที่ 2 แล้วนะพี่น้อง 2 3 4 วันที่ 5 นะคะ น้องต้อมแสงจันทร์ พันมาลาก็จะเดินทางมาที่สำนักงานเพชรลำเพลินแล้วนะคะพี่น้อง มาซ้อมสคริปต์นะคะ มาทำคอนเทนต์ไลฟ์กลุ่มปิดวันที่ 7 ที่จะถึงนี้นะคะ พี่น้องเนาะแล้วก็วันที่ 6นี่เฮ็ดบุญสำนักงานนำเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดจะโมบุญผู้ใดสิเฮ็ดบุญนำสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลินก็โอนไปนะคะ โอนไปที่แล้วแต่ใครสะดวกนะคะเนาะใครสะดวกโอนไปบัญชีใดก็ บัญชียายเจ้ยบัญชีแม่พรก็ได้นะคะ พี่น้องแต่บัญชีหลักๆนะคะ มี2บัญชีก็คือมาลัยน้องต้อมธนาคารกรุงไทยนะคะ ตามช่องต่างๆ ช่องสัมพันธมิตรของหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ เพื่อนก็จะปักหมุดไว้นะคะ ธนาคารกรุงไทยของ บัญชีของแม่พรเพชรดีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ บัญชีซื้อบัตรกลุ่มปิดก็จะเป็นกสิกรไทยนะคะ พี่น้องเลขบัญชีทุกคนก็น่าจะจำได้แล้วนะคะ พี่น้องเนาะ แล้วก็ทำบุญก็จะผ่านแล้วแต่จะผ่านบัญชีไหนเนาะ ค่ะ ก็ เห็นแม่พรไลฟ์วันก่อนว่าพระ 5 รูปเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ผูกข้อต่อแขนรับขวัญน้องต้อมแสงจันทร์พามาลา ผูกแขนรับขวัญลูกๆศิลปินทุกๆคนในวงหมอลำเพชรลำเพลินนะคะ พี่น้องแล้วก็ มีออดิชั่นด้วยนะคะ พี่น้องในวันนั้น เพราะว่า หมอลำเพชรลำเพลินเพื่อสิเปิด วงหมอลำสาขา2เนาะสอสว่าสั้นเนาะพี่น้องเนาะสอสย่อมาจากอย่างเนาะ เสียงสะโอดพรพิรดีว่าสั้นเนาะค่ะพี่น้องเอาลูกหลานผู้ใด สนใจเนาะอยากเป็นหมอลองหมอลำเนาะคะ FC ยายตุ้มที่เบิ่งอยู่ตอนนี้นะคะ ก็ถ้ามีลูกหลานที่สนใจที่อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นหมอลำมีความถนัดด้านดนตรีนะคะพี่น้องหรืออยากเป็นคอนวอย ก็เข้าไปสมัครได้ไปออดิชั่นได้นะคะ ในวันที่ 6 ที่จะถึงนี้นะคะพี่น้องเนาะ เป็นจังไดเนาะเมื่อวานนี้ไผโชคดีแน่เนาะพี่น้องไผโชคดี ไผโชคดีกะเหมาบัตรหลายๆบัตรเด้อพี่น้องเด้อไผโชคบ่ดีกะเอาไว้งวดต่อไปนะคะ การเสี่ยงโชค การเสี่ยงโชคก็คือเสี่ยงคำว่าเสี่ยงเนาะพี่น้องเนาะมีทั้งได้และเสียนะคะพี่น้องแต่ ซื้อบัตรกลุ่มปิด ในวันที่ 7 นี้นะคะ ไม่เสี่ยงเลยค่ะ ซื้อแล้วได้ดูแน่นอนนะคะพี่น้องราคา 199 คะแนนเท่านั้นเองนะคะ 115 358 5888 นะคะ โอนไปที่ บัญชีธนาคารกสิกรไทยนะคะพี่น้องอภิรดียุบนเนานะคะพี่น้องเนาะค่ะ กะ FC ที่เฮากะ รอคอยในวันที่ 7 นี้นะคะ หลังจากวันที่ 7 ไปแล้ววันที่ 9 10 11 ก็เริ่มแล้วนะคะ พี่น้องเดือนนี้ก็งานค่อนข้างหนาแน่นะคะ พี่น้องเนาะพี่ลำเพลินก็สิได้มีแฮงนำแม่พรเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะกุมภามีนาเมษาก็สิพอได้มีแฮงนะคะพี่น้องก็สิพอได้ขยับขยาย พอได้มีค่าใช้จ่ายเนี่ยเนาะเป็นงานเจ้าภาพล้วนๆเลยนะคะ พี่น้องเนาะ ก็เอา ก็สิเป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะ หมอลำเพชรลำเพลินก็ขอให้เจริญก้าวหน้ายิ่งๆขึ้นไปเนาะเฮ็ดบุญสำนักงานละกา เขาเอิ้นหยัง อันเทวบุตรเทวดานะคะ เจ้ากรรมนายเวรต่างๆก็สิได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่เฮาทำในวันนั้นนะคะ พี่น้องเนาะก็จะได้เจริญรุ่งเรืองนะคะ พี่น้องเนาะทำบุญนะมันก็ได้บุญนะคะ พี่น้องเนาะทำบุญก็ได้บุญนะคะ คือยายตุ้มเว้าตลอดนั่นแหละค่ะแค่คิดดี พูดดีทำดีนะคะพี่บ่ไปเบียดเบียนไผบ่ไปคดโกงไผบ่ไปด่าทอไผค่ะแค่นี้เฮาก็มีสิ่งดีๆในชีวิตแล้วนะคะ พี่น้องเนาะค่ะคลิปนี้ยายตุ้มก็มาพบ FC ยายตุ้มนะคะก็ประชาสัมพันธ์นี่ค่ะประชาสัมพันธ์หมอลำเพชรลำเพลินเนี่ยแหละค่ะกบนินีไปใส่นะคะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มานั่งซ้อมเพลงนะคะพี่น้อง <laughs> มาซ้อมเพลงซ้อมเพลงจะไปออดิชั่นนะคะ รุ่น เขาเอิ้นอย่างฮึสสอรุ่นแรกแย้มฟ้าโลงนะคะ <laughs> เนาะพี่น้องเมื่อคืนนี่แซวยายเจ้ยก็ม่วนดีนะคะ พี่น้องม่วนดีม่วนดีบ่มีหยังนะคะ พี่น้องเข้ามาชมในคลิปยายตุ้มนี่มีแต่แนวม่วนๆนะคะ พี่น้องเนาะฟังนะคะ ฟังเสียงยายตุ้มเดี๋ยวจะซ้อมอีก2รอบแล้วก็จะลาลงนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ก็จะไปทำภารกิจต่างๆ ในแต่ละวันนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ ช่วงนี้ยายตุ้มก็ บ่ายๆก็จะไปซ้อมรำบวงสรวงพระอรัญอาสานะคะ เป็นงานประจำปีของอำเภอของยายตุ้มอยู่นะคะ พี่น้องทำทุกปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่ 43 แล้วนะคะ พี่น้องปีที่ 43 แล้วโอ้ยก็ลุ้นท่านนายกนะคะ ปีที่แล้วก็ลุ้นว่าให้เพื่อนไปจ้างหมอลำเพชรลำเพลินเพื่อนก็เลยบอกว่า พอดีกรรมการกว่ากรรมการจะประชุมกันจะอะไรก็ เข้าไปดูในเพจหมอลำเพชรลำเพลินเพื่อนก็ มันเหมือนเพื่อนมีเจ้าภาพจ้างไปแล้วนะคะ ในวันที่ จัดงานของ อำเภอยายตุ้ม ออกไม่3 ค่ำเดือน 3นะคะ ทุกๆปีค่ะพี่น้องเป็นงานเทศกาลโซ่ลำลึกค่ะ ก็ขอฝาก FC พี่น้องไทยเฮาทุกๆท่านนะคะ พี่น้องนะคะ ถ้าไผยังบ่เคยมาเที่ยวมาชมกะลองมาเที่ยวมาชมนะคะ ปีนี้ตรงกับวันที่ 12 13 และ 14 นะคะพี่น้อง วันแรกก็จะเป็นบวงสรวงเนาะบวงสรวงพระอรัญอาสารำนางรำก็ประมาณ 300 ถึง 500 คนนะคะ พี่น้อง แล้วก็จะมีตอนกลางคืนก็จะมี ปีนี้เชิญต่ายอรไทยเนาะมานะคะ น้องต่ายอรไทยก็จะมารำร่วมรำด้วยปีที่แล้วน้องมุกเนาะสิ้นลายโซ่นางเอกเวิร์กพอยต์นะคะ มาปีนี้ต่ายอรไทยค่ะพี่น้องก็จะมีตอนเย็นก็จะเป็นคอนเสิร์ตนะคะพี่น้อง แล้วก็วันสุดท้ายวันที่2ก็จะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆ แข่งกีฬาฟุตซอล มีหมอลำ ซิ่งนะคะ มีหมอ มีประกวดลำโซ่ทั้งบั้งอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อหน้ายายตุ้มจะเอาโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์มาลงให้ชมกันนะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็วันสุดท้ายจะเป็นหมอลำวงใหญ่ทุกๆปีค่ะ ปีนี้ได้วัจนศิลป์นะคะพี่น้อง ปีที่แล้วคำผลร่วมมิตรค่ะ รุ่นท่านนายกอยู่ค่ะพี่น้อง ให้เพิ่นจ้างเพชรลำเพลินปีหน้านี่แหละสิรุ่นให้เพิ่นจองไว้แต่หัวปีนะคะพี่น้อง มาลุ้นนำกันเนาะว่าจะได้เพชรลำเพลินมาให้ชาวอำเภอกุสุมาลย์ชมไหมนะคะพี่น้องนะคะ มาลุ้นด้วยกันก็ฝากไว้นะคะพี่น้องเนาะ อย่าลืมนะคะวันที่ 7 นี้นะคะ บัตรกลุ่มปิดไลฟ์สดหมอลำเพชรลำเพลินเฮานะคะ ก่อนจากกันค่ะ มาชมมาฟังนะคะ เสียงยายตุ้มบ่ม่วนกะอย่าเด้อพี่น้องเด้อ อุตส่าห์ฟังเด้อ แต่ว่าอยากลองให้ FC ฟังค่ะพี่น้อง ตามภาษายายตุ้มนะคะเนาะ เอาค่ะ หนึ่งรอบสุดท้ายนะคะ ฟ้องจันทร์วันอ้ายแต่งนะคะพี่น้องนะคะ เงาเสียง เป็นผลงานของแม่พรเพชรดี ยายตุ้มมักค่ะ เพลงนี้มันม่วนค่ะพี่น้อง ม่วนม่วนค่ะ ก็อยากให้น้องต้อมร้องอยู่ไหนนะคะ ในวันที่ 7 ที่น้องต้อมมาเนี่ยค่ะ จะได้ฟังอยู่บ่น้อ มาลุ้นกันนะคะพี่น้อง ก็มาฟังยายตุ้มก่อนนะคะ ก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ เช่นเดิมเนาะ คติประจำใจยายตุ้มค่ะ คิดดีพูดดีทำดีชีวิตจะเป็นสุขค่ะ ชมเสียงเพลงยายตุ้มแล้วก็จากลากันเพียงเท่านี้นะคะ แสงนวลจันทร์เป็นพยานในคำสัญญา คืนเพ็ญ 2 ปีผ่านมา อ้ายบอกว่าสิฮักยืนนาน เป็นจั่งใดมื้อนี้มาลอยแต่งงาน ลืมลาสัญญาฮักมั่น พระจันทร์ได้ยินหรือบ่